สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงรีวิวก่อนติดตั้งนะครับสำหรับชุดนี้เป็นชุดสล็อตพอร์ต 4 ประตูนะฮะในรถ Toyota Revo ฮะ จัดชุดโปรโมชั่น 24,900 นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับประกอบไปด้วยแผงประตูหน้านะครับ 6644 นะฮะ power ทั้งหมด 3 ตัวฮะ power ตัวแรกเราขับแผงประตูหน้าเลยนะครับ นี่ฮะแผงประตูหน้า 6644 นะฮะแบบนี้ฮะ เราจะไม่เรียง power ให้ดูนะฮะแต่รู้กันนะครับ power 3 ตัวแน่นอนครับชุดนี้ฮะ โอเคครับมาตามต่อที่แผงหลังครับ แผงหลัง 6644 นะฮะ Power VR Pro 4 Channel ตัวเก่งเลยฮะตัวนี้ฮะ ทำหน้าที่ขับพลังเสียงนะครับใน 6644 นะฮะ คันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีขาวนะฮะ ดูสวยงามนะครับ ล้ำๆนะฮะแนว VIP เลยฮะ โอเคนะครับสำรองไฟด้วยคาปา1ล้านไมโครฮะ จาก KX นะครับตัวนี้ฮะ อีกตัวนึงครับ Power นะฮะ VR Pro ตัวใหญ่ 2,000 วัตต์ทำหน้าที่ขับซับนะครับในตู้สล็อตพอร์ตนะฮะ เป็นซับโครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อน156ครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ งานสวยๆแบบนี้ฮะจัดชุดโปรโมชั่นในราคาประหยัดนะครับ ติดตั้งใน Toyota Revo 4 ประตูฮะต้อนรับสงกรานต์นี้ฮะ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่สนใจนะครับงานจัดชุด ราคาประหยัดแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถ น้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ครบนะฮะจบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับพร้อมกับ งานติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณนะครับกระบอกฟิวส์เราให้ครบเลยนะครับ โอเคนะฮะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ในชุดนี้นะครับและก็ชุดนี้ยังได้ preamp 7 band ด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ